ขนมข้าวโอ๊ตธัญพืชเมนูเพื่อสุขภาพ ถ้าเราอยากกินขนมอยากกินของหวานเราก็ต้องเฮ็ดเอง เราลดปริมาณแป้งได้ เราเลือกแป้งหรือว่าเลือกส่วนผสมได้ ลดน้ำตาล นวดให้มันแป้งเข้ากันแล้วก็มาลีล้อลีล้อเป็นโคโลเคเล เฮ็ดเป็นก้อนจั่งซี้แล้วก็ทื่นเลยแหล้ว แปะเลยแหล้ว แปะไปเรื่อยเรื่อยจนกว่าสิแล้วพู้นล่ะ เทคนิคการให้มีสีสันหรือมีลวดลายก็ใช้ส้อมนี่แหล้ว บ้านบ้านนี่แหล้ว ครั้งแรกเดะที่เฮ็ดนี่ รอเบิ่งว่าสิแซ่บบ่แซ่บ แต่ก็คงสิแซ่บบ่แซ่บก็กินไปโลดเนาะ พอแก้อยากแก้ขัดได้ ส่วนผสมมีหยังเทื่อหน้าจั่งสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า ลืมคาว ลืมถ่ายให้เบิ่งว่ามีส่วนผสมหยังแหน่ แต่รู้ว่าธัญพืชเพียบเลยค่ะ น้ำตาลนี่น้อยน้อยเลยค่ะ มันก็น้อยโพด แป้งก็น้อย ส่วนมากใช้ข้าวโอ๊ตทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่มีแป้งอย่างอื่นเลยจ้า อบแล้วก็มาออกมาหน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ข้าวโอ๊ตธัญพืช